เห็ด ฝันเห็นเห็ดหรือได้เก็บเห็ด ทำนายว่าสิ่งที่คุณคิดหวังและตั้งใจไว้จะสมความมุ่งมาดปรารถนาและประสบความสำเร็จดังตั้งใจ แต่จะต้องมาจากการลงมือทำเท่านั้นถึงจะเห็นผล ถ้าคุณฝันเห็นเห็ดนางฟ้า ทำนายว่า คุณจะได้รับเกียรติยศและชื่อเสียงอย่างล้นหลาม ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน หรือทำมาค้าขายก้าวหน้าขึ้น ความรักคนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจคู่รักที่คบกันมานานถึงเวลาแล้วที่จะได้ประกาศกฤษฎีเสียทีอย่าอยู่ใกล้เพศตรงข้ามเพราะมีโอกาสหวั่นไหวต่อกันสูง การเงินและการงานได้ลาภจากการทำงานหรืออาจจะได้งานพิเศษทำแบบไม่คาดคิด จะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนด้วย แต่ให้ระวังเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวการเงินค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหายไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับขาดมือ เลขเสี่ยงโชค 25 28 528 852 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ